กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับ map Grand Piece Online นั่นเองนะครับผมวันนี้จะมาลงดันด้วยผลสั่นนั่นเองนะครับผมขอขอบคุณนะครับน้องทุกคนนะครับทุกคนจริงๆนะครับที่ตอนนี้พี่ได้ ID ทุกผลมาแล้วนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ให้ยืมมารีวิวมากๆขอบคุณตั้งแต่น้องคนแรกๆเลยจนถึงน้องคนปัจจุบันแล้วก็น้องคนสุดท้ายที่ให้ยืมโทริมานะครับแต่ตอนนี้คลิปนี้นะครับเป็นการรีวิวผลสั่นนั่นเองนะครับผมก็ไปรับชมกันเลยครับเข้าไปในดันกันเลยปะโอเคครับทุกคนก็วันนี้ถือว่าโชคดีนะพี่สุ่มได้แค่รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่4ครับสามารถสุ่มด่านได้เลยนะครับก็ผลกุระกุระนะครับหรือผลสั่นนั่นเองนะครับผมเขาจะมี skill ที่ใช้ได้ในดันจริงๆมีอยู่3 skill นะครับก็คือ E X C นั่นเองนะครับผมซึ่งการจะลงดันด้วยผลกุระเนี่ยต้องทำใจอย่างหนึ่งนะใช้เวลานานนะครับพี่ขอบอกไว้เลยนะว่าใช้เวลานานกว่าผลอื่นแน่นอนครับเราสามารถครับ wave แรกๆเราสามารถยืนตีชิวๆได้นะครับหลังจากที่เราใช้ skill E นะครับกับด่านแรกๆได้นะครับก็หลังๆนะครับตั้งแต่ wave ที่6เป็นต้นไปนะครับเราจะต้องเล่นมุมนะครับผม wave 1ก็ที่จริงทุก wave เราก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเจอกัน wave บอสเลยครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึง wave บอสแล้วนะครับ ให้เราไปจุดประจำการของเราเลยนะครับ ก็ไปตรงจุดเดิมนะน้องๆ จุดที่พี่ชอบพาไปนะครับ จุดนี้นะ ผลกุระก็น่าจะโกงเอาเรื่องนะครับ ก็เราเตรียม skill C กับ skill X ไว้แล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราบอสเข้ามานะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้บอสเขาก็ได้มาถึงแล้วนะครับ อันดับแรก E ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ สแปมแบบนี้นะครับ บอสเขาก็จะตายนะครับ เราจะ spam skill E แล้วก็ X แล้วก็ C ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเขาจะตายนั่นเองนะครับผม นี่แบบนี้นะ ยืนห่างๆหน่อยนะ อย่าไปยืนใกล้นะยืนใกล้ๆจะโดน damage เขานะครับ นี่เขาก็จะโดนของเรานะค่อยๆตายยังใกล้ตายแล้วนะครับ skill E เร็วกว่า skill X นะครับ ดูจากระยะเวลา cooldown ดูนะครับ skill E เสร็จพอๆกับ skill X ได้2รอบเลย skill E ประมาณ2รอบนิดๆก็เสร็จแล้วครับ ก็นะครับหลังจากเราสู้บอสใช่ไหมครับ อันนี้มา wave 7แล้วเมื่อกี้ไม่ได้พูดลืมเปิดไมค์นะครับ ก็หลังจากเราผ่านบอสมาใช่ไหมครับ หลังจาก wave 10 ขึ้นไปนะครับ wave 10 ขึ้นไปนะครับ ให้เราวิ่งเข้ามุมแบบนี้นะครับ วิ่งเข้ามุมแบบนี้เลยนะครับ มอนเขาจะไปกองรวมกันอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งของแต่ละด้านนะครับผมเราก็จะใช้ skill E กับ skill X นะครับเป็นหลักในการฆ่ามอนของแต่ละฝั่งนะครับส่วน skill E เนี่ยต้องเล็งดีๆหน่อยนะไม่งั้นมันจะผิดเพี้ยนไปได้นะครับสมมุตินะตอนนี้สมมุติว่ามันตอนนี้มอนเขาเข้ามุมหมดเลยใช่ปะสมมตินะครับก็เดินมาแบบนี้นะเราก็เดินมาแบบระยะนี้นะถ้ามอนยังมาไม่ถึงเราเรากด skill E แล้วปา นี่นะครับมันจะโดนเลยแบบนี้นะครับ skill X ก็สามารถใช้ได้นะครับถ้ามอนตัวไหนไม่ตายถ้าเป็นปืนก็เอามีดไล่ฟันเขานะครับ สู้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนมายืนถ้าเจอบอสแสงให้มายืนมุมนี้ก็ได้ครับมุมนี้มันจะไม่บั๊กนะมันจะไม่ออกมาแน่นอนครับให้เรา spam skill X กับ E ไปเรื่อยๆนะครับเพราะ C ใช้ได้แบบเดียวมันก็หมดเลยฮะ เนี่ยนะครับสแปมไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ เรียบร้อยนะครับก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยนะด่านที่15นะครับบอสแสงก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนอย่าไปกลัวมันนะหลังจากเราผ่าน wave 15เป็นต้นไปนะครับก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับมายืนมุมนะครับจนกว่าจะผ่านด่าน25ไปเลยนะครับไม่ผ่านด่าน24ขึ้นไปนะครับก็ตอนนี้มอนก็เข้ามุมหมดแล้วนะครับก็ตอนนี้เราจะต้องเลือกมุมแล้วว่าเราจะไปมุมไหนเอามุมนี้แล้วกันมุมนี้ดูเยอะดีนะครับแล้วกด skill X ค้างไว้นะครับหลังจากนั้นก็กดปล่อย โอเคครับเขาตายหมดเกลี้ยงนะครับ ถ้าใช้ skill ชำนาญหน่อยก็จะโดนแบบเมื่อกี้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงด่านที่ 24 แล้วนะครับ ที่มี trick เล็กๆน้อยๆนะครับ น้องๆนะครับ ก็ skill C เนี่ยหลังจากผ่านด่าน 20 มาแล้วเนี่ย เราสามารถใช้ได้เลยนะครับ แบบใช้ได้ฟุ่มเฟือยเลยนะ เราสามารถเคลียร์มอน2ฝั่งได้ภายในครั้งเดียวก็คือด้วย skill C Quake นะครับผมก็คือคลื่นยักษ์นั่นเองนะครับผม แต่ตอนนี้ของพี่มัน cooldown อยู่นะครับ เดี๋ยวพี่จะยืนรอจนกว่ามันจะ cooldown เสร็จแล้วให้น้องๆดูนะครับว่ามันเคลียร์มอนได้ง่ายแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปรอดูเลย โอเคครับ ตอนนี้ skill ก็รีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ลองกดดูนะครับน้องๆ ครับ กดไปเลยนะครับ แล้วรอดูนะครับผลที่ได้มานะครับ ผล Quake มันก็ไม่ได้เรียกว่าโกงนะครับ ในดันเขาเรียกว่าช้ามากนะครับ ผล Quake เป็นผลที่ลองเล่นแล้วเป็นผลที่ช้าที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วนะครับ ในการลงดันนะครับ ก็ถ้ามีผลอื่นแนะนำกินผลอื่นไปก่อนนะ อันนี้ยังไม่แนะนำนะครับ ผล Quake ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ แต่ก็ลงได้นะครับ อย่างที่เห็นว่าลงได้นะ แต่ช้านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงบอส wave บอสแล้วนะครับทุกคน ก็ให้บอสเขาฆ่าเราไปเลยนะ ใช้สูตรถือค้อน เนี่ยนะครับ ให้บอสเขาฆ่าเราไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาตีเราไปเลยนะ พี่ถือค้อนด้วย สูตรถือค้อนเป็นไง อ้าวแล้วเขาไม่ฆ่าวะน่ะ โอเคฆ่าทันที ผลอะไรนะ ผลอะไรนะ ฟึบ โอ้ ผลเมโรนะครับผม อ๋อ เขาได้ผลเมโรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ดูนะครับ เขาไม่มี part เก็บเป่านะครับ มันถึงไม่ขึ้น store fruit มานะครับ อะไรเงี้ยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ของสวมใส่ของน้องเขาก็จะมีอยู่แค่นี้นะ พี่เอาของเท่าที่น้องเขามีเอามาเล่นนะครับ แล้วก็ stat น้องเขาอัพไว้ประมาณนี้นะครับ ตีธรรมดาคือเบามากนะครับ คือไม่มี damage เลยเอาง่ายๆนะครับ ส่วน fruit นี่แรงมากและเลือดกับ stamina ก็เยอะนะครับ ถ้าใส่ชุดรวมกันเยอะๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ああ夢のファンタジア、時々音符に乗せてね。